ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกหญิงเกียรติสราพรใต้เมืองป่าได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง กราบนิมนต์พระสมพรจันทูปโม กราบนิมนต์พระยุทธนาปัญญาขโม ได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรรองขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านร้อยตำรวจเอกหญิงเกษราพรใต้เมืองป่าที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ท่านดาบตำรวจสุรสิทธิ์บุตรชน ผู้บังคับหมู่กองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรองกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรองอีกสองไตร ครับในโอกาสนี้ขอเชิญคุณพ่อราชศักดิ์สมิแก้ง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวช้าง ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ขอเรียนเชิญท่านสทนพรัตน์วงศ์คำจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลจตุรพักษ์พิมาน ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง กราบนิมนต์พระสมร กราบนิมนต์พระสว่างกิตติโสภโนได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรรองขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณพ่อราชศักดิ์สมิแก้วรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวช้างที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ขอบพระคุณท่านสทนพรัตน์วงศ์คำจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลจตุรพักตรพิมานที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรองอีกสองไตร ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อยงมาราศี อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ขอเรียนเชิญคุณพ่อโสโพธิสารประธานอสมตำบลหัวช้างได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง กราบนิมนต์พระวรวิทย์วรวิโช กราบนิมนต์พระวีรพลวีรพโรได้พิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลไตรรองขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณพ่อยงมาลาศรีอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ขอบพระคุณคุณพ่อโสโพธิสารประธานอสมตำบลโนช้างที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรองกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ ทักษิณานุปาทานลำดับสุดท้ายในโอกาสนี้ก็จะเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุล ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณคำศรีสืบเมืองซ้ายสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดหรือสจอำเภอจตุรพักตรพิมานเขตที่หนึ่ง ได้ให้เกียรติเป็นประธานทอดผ้า มหาบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระมหาไพฑูรย์กิตตทันโต เจ้าวาดวัดตลาดบ้านด้นเป็นองค์พินาผ้ามหาบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ และขอเรียนเชิญคุณคำศรีสืบเมืองซ้ายซึ่งเป็นประธานฝ่ายฆราวาสวางดอกไม้จันทน์ และกราบนิมนต์ท่านพระมหาไพฑูรย์กิตตทันโต ซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์วางดอกไม้จันทน์ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านคำศรีเสือเมืองซ้ายสจอำเภอจตุรพักตรพิมานเขตที่หนึ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานทอดผ้า มหาบังสุกุล พี่น้องชาวบ้านด้นตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการวางดอกไม้จันทน์เพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสุรพลสิงห์อ้นสู่สวงสวรรค์ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปวางดอกไม้จันทน์กราบนิมนต์ครับ หลังจากพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปวางดอกไม้จันทน์แล้ว ก็ขอได้เชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไป
เอาสามเณรลูก ท่านออกไปจันเร็ว
หลังจากวางดอกไม้จันทน์แล้วก็จะเป็นพิธีรดน้ำศพสุดท้ายก็ประชุมเพลิงนะครับ ครับ